ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายวิธีการหา determinant นะครับโดยใช้วิธีการ Gauss Elimination ในสไลด์นี้นะครับก็จะอธิบายคอนเซปต์ของการหา determinant นะครับ determinant นะครับ นิยามของมันนะครับคือ ฟังก์ชันของ สัมประสิทธิ์ aij คูณด้วย cofactor นะครับซึ่ง อันนี้ก็คือตัวอย่างของการหา determinant ของ matrix 3x3 นะครับผมไม่ลงรายละเอียดเพราะว่า <coughs> คิดว่ามันเป็น ในส่วนนี้เนี่ยไม่ได้จำเป็นมากเท่าไหร่นะครับ นี่คุณสมบัติของ determinant เนี่ยที่สำคัญที่เราจะต้องมาใช้ในการ ทำ row elimination นะครับก็คือ ถ้าเราสลับ 2 แถวกันนะครับค่า determinant ที่ได้เนี่ยจะติดลบนะครับเพราะฉะนั้น จะสลับแถวกันไม่ได้นะครับซึ่งในการทำ row operation ของเราก็ไม่ได้มีการสลับแถวนะครับอันที่ 2 ถ้าคูณแต่ละแถวด้วยค่าคงที่นะครับ determinant จะมี ค่าเท่ากับค่าเดิมคูณด้วยค่าคงที่ก็คือค่า determinant มันเปลี่ยนนั่นเองนะครับซึ่งเราก็ไม่มีการเอาค่าคงต้องไม่เอาค่าคงที่ไปคูณมันนะครับ อันที่ 3 คือถ้านำแถวที่ 1 มาคูณกับค่าคงที่ แล้วเอาไปบวกกับแถวที่2นะครับอันนี้แหละคือการทำ row operation ของเรานะครับก็คือเอาแถวเดิมมาบวกด้วยค่าคงที่ก็คือสัดส่วน ratio ที่เรา คำนวณคูณด้วยแถวอื่นนะครับ determinant จะคงเดิมนะครับเพราะฉะนั้นการทำ Gauss elimination นะครับโดยเฉพาะการทำ forward elimination เนี่ย มันไม่ทำให้ค่า determinant มันเปลี่ยนนะครับเพราะนั้นเรารักษา determinant ได้ นอกจากนั้นนะครับถ้าเราหาจัดรูปของ matrix ให้มีรูปฟอร์ม matrix เป็นรูปแบบนี้นะครับก็คือเป็น upper triangular matrix คือมีแต่สามเหลี่ยมด้านบนด้านล่างเป็นศูนย์ทั้งหมดเนี่ยผลก็คือ determinant จะสามารถหาได้โดยเอาค่าแนวทแยงมุมมาคูณกันนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้ก็คือเอา a11 คูณ a22 แล้วก็คูณด้วย a33 ได้เลยนะครับซึ่ง ทำให้การคำนวณ determinant เนี่ยสะดวกง่ายมากนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับในการคำนวณหาก็คือจากรูปแรกตัวแรกนะครับเรา จัดทำ row operation ทำ forward elimination กำจัด ในคอลัมน์ที่1นะครับให้กลายเป็น 0 0 จากนั้นเราก็กำจัดในคอลัมน์ที่ 2 ให้ตัวนี้เป็น 0 นะครับอันนี้ก็คือรูปฟอร์มหลังจากทำ forward elimination แล้วก็จะได้ผลของ determinant ก็คือตัวแนวแกนกลางคูณกันก็คือ4คูณ3คูณ8ส่วน3ได้ 32 นะครับง่ายๆแค่นี้เลย โอเคผมจะทำโจทย์ข้อนี้ให้ดูนะครับโดยการเขียนคำนวณด้วยมือนะครับซึ่งโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ข้อเดียวกันกับใน PowerPoint เมื่อกี้นั่นแหละนะครับแต่ว่าผมจะเขียนซ้ำให้ดูอีกทีหนึ่งโดยใช้มือนะครับเพื่อให้มันช้าแล้วก็เราสามารถที่จะดูได้ทันนะครับในข้อนี้ผมเลือกใช้มือเขียนนะครับเพื่อให้มัน ช้าไม่เหมือนกับข้อที่ผ่านมาที่ผมใช้โปรแกรมแสดงให้ดูนะครับลองสลับกันบ้างนะครับโอเค ในโจทย์นะครับโจทย์ต้องการให้หา determinant ของ 4 ลบ 4 0 นะครับลบ 1 4 แล้วก็ลบ2นะครับ0ลบ2แล้วก็4นะครับในการหา determinant นะครับเพราะฉะนั้นในการหา determinant เนี่ยเราก็ทำ row operation นะครับทำเหมือนกันกับการทำ Gauss elimination ได้เลยนะครับก็คือตอนแรกเราให้ ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับขออภัยผมใช้สัญลักษณ์เหมือนเดิมแล้วกันตัวหลักก็คือที่วงสีแดงนะครับแล้วก็ตัวที่ ตัวหลัก ขออภัยครับแถวหลักคือ สัมประสิทธิ์หลักเนี่ยจะเป็นกรอบสีน้ำเงินนะครับแล้วตัวที่ต้องการกำจัดคือสีแดงนะครับจากนั้นผมก็จะเขียนว่า สมการนะครับ R2 ลบด้วย R1 คูณด้วย ตัว วงกลมหารด้วยสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับซึ่งวงกลมก็คือลบ1หารด้วย สี่เหลี่ยมก็คือ4นะครับ แบบนี้ นะครับ R3 ลบด้วย R1 คูณด้วย วงกลมก็คือ0หารด้วยสี่เหลี่ยมก็คือ4นะครับจริงตรงนี้ ไม่ต้องเขียนก็ได้เพราะว่าคูณด้วย0ก็มีค่าเท่าเดิมเพราะมันเป็น0อยู่แล้วนะครับแต่ผมก็ยังเขียนอยู่เพื่อให้มันครบถ้วนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเขียนว่าเท่ากับนะครับ สังเกตอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่ผมเขียน determinant เนี่ยผมเขียนเครื่องหมายเท่ากับนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า เป็นการ ทำ row operation เพื่อทำ Gauss elimination เนี่ยจะไม่เขียนเครื่องหมายเท่ากับเพราะมันไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าสำหรับ determinant แล้วค่ามันเท่าเดิมนะครับก็เลยเขียนเท่ากับได้ นี้ก็จะได้0นะครับแล้วก็ r2 ลบ r1 ส่วน4นะครับ r2 ก็คือ4ลบบวก จริงต้องเป็นบวกนะครับ r2 บวกด้วย r1 ส่วน4นะครับก็จะได้เป็น ตัว 4บวกด้วยลบ4ส่วน4นะครับผมทดเลขนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้เป็น3นะครับ ถัดมานะครับ ก็คือลบ2นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นลบ2เหมือนเดิมนะครับแถวสุดท้าย ก็เหมือนเดิมแบบนี้นะครับถัดมานะครับเราจะกำจัดตัวนี้นะครับ R3 ตัวหลักก็คือ3ตัวนี้นะครับที่เราต้องการกำจัดคือลบ2นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเขียนว่าเป็น R3 ลบด้วย R1 ขออภัยครับ R2 คูณด้วยวงกลมหารด้วยสี่เหลี่ยม แบบนี้นะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็จะ คำนวณ2คอลัมน์แรกเหมือนเดิม2แถวแรกเหมือนเดิมนะครับ แถวสุดท้ายก็จะเป็น0 0นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น4ลบด้วย r2 ก็คือลบ2คูณด้วย ลบ2ส่วน3นะครับ ผม ตกไป นะครับอันนี้คือ ที่ผมทดเลขนะครับซึ่งก็จะได้เป็น3 4 12ใช่ไหมครับ12แล้วก็ลบด้วย4ก็จะได้8ส่วน3นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ8ส่วน3นั่นเองนะครับอันนี้ก็ ที่ทดเลขก็ลบออกได้นะครับเพราะนั้นผลคูณของ determinant นะครับก็จะได้เท่ากับแนวทแยงมุมมาคูณกันเลยนะครับก็คือ4คูณด้วย3คูณด้วย8ส่วน3นะครับก็มีค่าเท่ากับ3ตัด3 8 4 32นะครับก็คือ determinant ของ matrix ก็คือ32นั่นเองนะครับเราลองเช็คด้วยโปรแกรม MATLAB ดูนะครับ A เท่ากับ4ลบ4 0นะครับแถวที่2ลบ1 4แล้วก็ลบ2นะครับแถวที่3คือ0ลบ2แล้วก็4นะครับจากนั้นก็ enter นะครับแล้วก็หา det ของ A โอเคง่ายๆเลยก็จะได้คำตอบเท่ากับ32นะครับใน MATLAB เวลาคำนวณก็คำนวณได้ง่ายๆนะครับ โอเคในคลิปนี้นักศึกษาก็ได้เรียนไปแล้วนะครับว่า เราจะหาค่า determinant ยังไงนะครับโดยใช้วิธีการ Gauss elimination นะครับโดยทำ forward elimination นะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยอาจจะมีประโยชน์กับนักศึกษาในอนาคตแม้ว่าใน MATLAB เนี่ยสามารถทำได้ง่ายมากพิมพ์แค่ฟังก์ชัน det ก็สามารถหาคำตอบได้แต่ว่าในเราเรียนหลักการไปเนี่ยเพื่อเราจะได้รู้ว่าถ้าเราไม่มีโปรแกรม MATLAB แล้ว เราต้องใช้โปรแกรมหนึ่งที่ต้องการคำนวณหาค่า determinant หรือจะหารากของสมการเนี่ยเราก็ จะได้พอ สามารถเขียนโปรแกรมเองเพื่อที่จะหาคำตอบเหล่านี้ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ